If it wasn't for you. I was broken, I was choking, I was lost, this song saved my life. I was bleeding.
เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม CookieRun นะครับ โอเคก็วันนี้จะมารีวิวเซตเก็บตังค์นะครับ นี่ครับเซตนี้นะแล้วก็พันแรกใช้คุกกี้นักผจญภัยนะสำรวจนั่นแหละ แล้วก็นี่ครับตะลุงเช่นเคยครับ วิ่งผลัดแต่เพจจะเปลี่ยนเป็นเจ้านี่นะครับ นี่ครับเข็มนาฬิกาหรือถ้านี่ตามนี้นี่ถ้าไม่มีกล้วยหรือว่าไม่มีพวกกุญแจนะครับกุญแจอันนี้หามาจากคุกกี้กีวีนะครับง่ายๆถ้าไม่มีกล้วยเนี่ยให้ใช้อันนี้แทนก็ได้ครับของชีสเค้กนะครับได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีเพจเข็มนาฬิกาเนี่ยให้ใช้เพจหิ่งห้อยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูอยู่ไหนวะนี่ครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็แค่วิ่งความเร็วแสงแล้วก็ต้องเปลี่ยน อันนี้เป็นขนนางฟ้านะครับเพื่อจะได้ดูด แต่อันนี้จะไม่ใช้นะครับ เพื่อเน้นปริมาณเงินมากกว่าโอเคก็เริ่มกันเลยดีกว่ามาก็ของใช้ลองใช้หมดก่อนนะครับโอเคนี่ครับหลุมแรกครับ ก็พยายามเก็บเหรียญใหญ่กับเหรียญที่มีปีศาจนะครับเหรียญติดปีกอะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งนี่มีมูลค่ายี่สิบบาทนะครับเอ่อก็ยี่สิบเหรียญนั่นแหละ <laughs> หลุมที่สองนะครับ หลุมที่สามนะครับ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ รอ cooldown เสียดายห้าเพชร เมื่อกี้จับมือเดียวนะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับที่ตกหลุมไป ตอนนี้เงินก็สามหมื่นแล้วนะครับ อ้าว ชนไปแล้วรอบหนึ่ง เป็นเซตที่เล่นยากอยู่ครับ เพราะว่าสมบัติทั้งหมดเนี่ยเพิ่มความเร็วพื้นฐานด้วยนะครับ ทำ ทำให้ถ้าคนไม่ชินกับด่านเนี่ยก็ชนได้หลายรอบอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่าเล่นยากนะครับ อ้าวชนอีกรอบหนึ่ง เออ ก็จบไปแล้วนะครับ ชนไปสองรอบครับ เพราะทีนี้ตอนนี้เล่นไม่ถนัดนะครับ เพราะเลยทำให้ชนบ่อย นี่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะเซตนี้ ชนไปตั้งสองรอบเนี่ย พันแรกหนึ่งพันสองหนึ่งโอเค ถ้าไม่มีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ ถ้าไม่มีสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็เมื่อกี้ได้อยู่แสนแปดมั้ง น่าจะจำไม่ผิดนะ โอเค เอาครับ ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย